สวัสดีครับ สวัสดีชัดๆวันนี้กับวิหารหลวงพ่อยิ่งสุมโน หลวงพ่อแสงเพชร วัดท้ายดอน จังหวัดชลบุรีครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่สร้างเสร็จ สวยวิจิตรงดงาม ที่นี่คนพื้นที่มักจะให้ความนับถือสักการะ เมื่อมาทำบุญแล้ว สามารถ มาลอดใต้โลง โบสถ์เพื่อเป็นสิริมงคลร้ายกลับกลายเป็นดีได้ คนพื้นที่ให้ความศรัทธาและว่ากันอย่างนั้น เป็นอีกหนึ่งคลิปสั้นๆที่ ใครที่ผ่านมาพบเจอ แวะเวียนไหว้ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ก่อนที่จะผ่านไปทางอำเภอศรีราชา จะเจอตลาดหนองมนก่อน เลยสี่แยกวัดตะล้อมไป อีกนิดเดียวก็จะถึงวัดท้ายดอนของคนพื้นที่ ที่นี่จะร่มรื่นร่มเงามาก มีท่านท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ตาแดง อยู่ใต้ประตูทางเข้าเป็นองค์ใหญ่เป็นโลหะ ส่วนด้านโน้นจะเป็นตำหนักปู่องค์ดำ ก็จะขอพรทางด้านเรื่องเกี่ยวกับเรื่องค้าขายเป็นหลัก ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีคุณค่า มากๆ ลองดูนะครับ ไม่ผิดหวังครับ ได้มาเที่ยวด้วย ได้มาพักผ่อนด้วย ได้มาไหว้พระด้วย ถือว่าเป็นสิริมงคลครับ